ต้องบอกว่าการเจอกันของการท่าเรือกับชุนบุกฮุนไดมอเตอร์อันนี้ก็เหนื่อยเหมือนกัน <laughs> ครับแล้วมันจะสับสนเพราะมันเปลี่ยนถี่ไงเพราะมันเหมือนกึกกักกึกกักนิดหน่อย
ก็บอลเปลี่ยนโค้ช นะครับ ผมว่ารอยต่อไม่สับสน
ส่วนอีกทีมหนึ่งที่น่าสนใจเลยก็คือเมืองทองครับ
ครับ
4 นัดครับพ่อ
โอ้
ชนะรวด
โอ้
โอ้โหแต่เจอกับ Lion City Sailor เนี่ยตอนนี้อยู่จ่าฝูงพ่อครับไม่รู้เล่นกับใครบ้างมีอยู่9ทีมเนี่ยพ่อ
นั่นน่ะสิมันเขาวนกันแบบไหนไม่รู้9ทีม
เล่นไป21เกมแล้วด้วย
แต่ฟอร์มก็ต้องยอมรับนะ
ครับ
อย่านึกว่ากินง่ายๆนะ
ไม่ง่ายพ่อ
ใครเจอก็เคี้ยวยากตลอดนะ
เอาละครับตอนนี้ครับพ่อฮะต้องฟันธงเลยพ่อฮะทีมจากไทยใน ACL2 ครับจะมีผลการแข่งขันแบบไหนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่แตงโมลง ปิยะพงษ์ยิงวันนี้อยู่กับพ่อตุ๊กแตงโมเช่นเคยนะครับพ่อตุ๊กสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สำหรับวันนี้นะครับเรามาคุยกันถึงฟุตบอลเอเชีย ACL2 นะครับ2ทีมจากบ้านเรานะครับก็จะลงสนามกันนะเพราะว่าแบงคอกเนี่ยเตะไปพร้อมกับบุรีรัมย์
อ่า
เตะก่อนนะฮะแต่ว่าวันนี้เนี่ยต้องบอกว่าการเจอกันของการท่าเรือกับชุนบุกฮุนไดมอเตอร์อันนี้ก็เหนื่อยเหมือนกัน <laughs> ครับ
ก็บอลเปลี่ยนโค้ช ของเราเปลี่ยนโค้ชไง
ครับ
แต่ก่อนหน้านั้นนี่ไประดับ ACL นี่ก็จะเป็นโค้ชอ้น
ครับ
แต่ตอนนี้มาเปลี่ยนโค้ช
เป็นโค้ชโชค
โชคแต่ถ้าเป็น head จริงๆเพราะโค้ชโชคจบแค่ A
ครับ
แต่ถ้าเป็นโค้ช pro license ก็คือวัชพล
ครับโค้ชเอ็ก
โค้ช X
ครับแต่พี่เอ็กเนี่ยคือตามหน้าเสือก็คือออกไปสัมภาษณ์ประมาณนั้นแค่นั้นตอนนี้แต่ไม่ได้คุมนะเพราะว่ามีการยืนยันออกมา
ใช่ คนคุมก็คือโค้ชโชค
ครับ
โค้ชโชคก็ดูแลทีม
ครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าผลงานสถิติต่างๆเป็นยังไง
นะครับ เป็นไงเป็นไงเป็นไง
นะฮะส่วนอีกทีมหนึ่งที่น่าสนใจเลยก็คือเมืองทองครับ
ครับ
4 นัดครับพ่อ
โอ้
ชนะรวด
โอ้โหถือว่าโอเคนะ
โอ้โห จีโน่ลิตติเอรี่
เป็นพอจีโน่มามีหลายๆทีมจ้องเลยนะ
ครับ ใช่ครับ
พอชนะ4นัดรวดนี่อยากได้เลย
คือต้องบอกว่าสำหรับเมืองทองเนี่ยตอนนี้เนื้อหอมไม่ว่าจะเป็นผู้เล่นนะเขามักจะเจออะไรแบบนี้นะเพราะเมืองทองขายหมดแต่สุดท้ายทีมไม่ได้แย่
ก็นี่ก็อยู่ที่ขืนของผู้บริหาร
ครับ
นะครับคือก็ถามว่าไม่ได้แย่ขนาดไหนก็อยู่ที่จะแฟนบอลจะรับได้เปล่าแต่ก็เมืองทองก็ไม่ได้สวิงมาถึงระดับอยู่อันดับที่มีปัญหานะ
อืม ครับ อืม
แค่สวิงในระดับอาจจะไม่ได้อยู่ในระดับต้นนะ
ครับ
แต่ณเวลานี้กลับมาอยู่อันดับต้นๆตารางนะอันดับ3 ไม่ใช่เหรอ
อืม อันดับ 3นะครับผลงานดีเผลอๆเนี่ยถ้าใครเป๋หน่อยแล้วสักแมตช์2แมตช์นี้ทะลุอันดับ2ได้
โอ้โห ก็ถือว่ามีดาวรุ่งหลายๆคนที่ลงแล้วมันก็สร้างมูลค่าให้
ครับนะฮะอ่ะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวดูทางด้านของการท่าเรือกับชุนบุกฮุนไดมอเตอร์กันก่อนนะพ่อฮะคือตอนนี้เนี่ยกุสตาโวโปเยกุนซือชาวอุรุกวัยเนี่ยมาดูการท่าเรือเล่นถึงบ้านเราเลยเพราะว่าเขามาซ้อมที่บ้านเราเพราะ
นะครับ ครับ โอ้โห อืม อ๋อ
เขามาเก็บตัวฝึกซ้อมบ้านเรามันมาบ่อยมากนะฮะ
เตรียมพร้อมเลย
ใช่ครับแล้วก็เลยมาดูฟอร์มการท่าเรือเล่นหน่อย
ครับ
แต่ดูไปประมาณครึ่งเดียวฮะ
ครับ
กลับ
ไอรู้แล้ว
ไอรู้แล้ว
พอดูเสร็จไอ้รู้แล้ว
โปเย แต่ว่าอันนี้แหละก็จะเป็นกุนซือเขาก็มาดูนะครับการท่าเรือครับสถิตินะฮะ5นัดหลังสุดแพ้2เกมชนะ2เกมแล้วก็เสมอ1เกมนะครับโดยล่าสุดแพ้ให้กับ BG ปทุมไปโดยการที่มีการผิดพลาดในการส่งคืนหลังแล้วกัน
ใช่ครับ
พีระดลก็ต้องบอกว่าลูกนี้รับไปโดยปริยายเลย
ครับ ก็ต้องยอมรับว่าเป็นข้อผิดพลาดของตัวฝ่ายบุคคล
ครับ
ไม่ได้ของทีม
ครับ
นะฮะฉะนั้นแต่ถ้าของทีมภาพโดยรวมถ้าไม่มองบุคคลที่เสียประตูไปของทีมยังการท่าเรือก็ยังดูดีอยู่นะ
ครับ
จังหวะวิธีการก็ยังดูดีอยู่
ครับนะครับโดยการแข่งขันใน AFC Champions League 2 เนี่ยถ้ามาดูกันลึกๆอีกทีหนึ่งเนี่ยเพราะฮะในรอบแรกเนี่ยพวกเขา5นัดหลังสุดเนี่ยชนะ2เกมแล้วก็แพ้2เสมอ1โดย2 นัดล่าสุดไม่ชนะด้วย
อืม อืม เอาเหรอ
นะฮะคือฟอร์มค่อนข้างแกว่งนิดนึงเพราะมันมีเปลี่ยนแปลงอะพ่อ
โอ้ เออ
จากพี่อ้นอยู่ๆก็ออกเองแล้วก็อยู่ๆก็กลับอะพ่อพออยู่ๆกลับเสร็จแล้วมันต้องออกจริงๆแล้วก็ออกอีกพี่โชคก็เหมือนกับว่ามันสตาร์ทไม่ติดแล้วพอเครื่องตอนนี้
กลับมาอ๋อ อ๋อ อืม อ๋อก็แต่ก็ถือว่าโชคก็พี่โชคอะก็อยู่กับทีมมานาน
ครับ
นะอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงวิธีการในลักษณะของผู้เล่นมากกว่า
อืม
นะครับที่จะทำให้นักฟุตบอลมีความกระตุ้นน่ะการเปลี่ยนโค้ชเป็นเรื่องธรรมชาติของนักเตะไอ้ของไอ้โทษนะของทีม
ครับ ครับ
นะการแต่การเปลี่ยนนักเตะในการลงแต่ละนัดเวลาโค้ชเปลี่ยนเนี่ยมันเป็นธรรมชาติของโค้ชคนใหม่นะครับ
แล้วมันจะสับสนเพราะมันเปลี่ยนถี่ไงเพราะว่ามันเหมือนกึกกักกึกกักนิดหน่อย
ผมว่ารอยต่อไม่สับสนด้วยเหตุผลว่าโค้ชโชคอยู่กับทีมมานานแต่ถ้าเป็นโค้ชคนใหม่สิ
อยู่แล้ว
อันนี้สับสนแต่พอโค้ชโชคอยู่เขาจะรู้ว่าบางทีโค้ชคนเดิมอยู่อาจจะชอบคนแบบนี้นะแต่
อืม อืม
โค้ชผู้ช่วยโค้ชในสถานการณ์ที่อยู่แล้วเนี่ยไม่เห็นด้วยแต่พอเปลี่ยนไปปั๊บ
อืม
เปลี่ยนเปลี่ยนผู้เล่นต้องการอีกคนนึงอะไรเงี้ยโดยเฉพาะการที่จะให้เด็กดาวรุ่งได้มีโอกาสนะนี่ก็อยู่ที่มุมมองของโค้ชในแต่ละทีมนั้นๆนะครับ
อืม อืม อืมซึ่งเกมนี้นะครับบดินทร์ก็เจ็บ
โอ้ก็มีปัญหาบดินทร์หายไปนานนะ
นะครับ เหมือนจะโหพอช่วงฟอร์มดี cut in แล้วยิงได้ดีๆอ้าวยาวและยาวยาวจริงนะครับมา
อืม เสียดายเสียดายเสียดายนะครับ
หายหาย นะแล้วก็อิราฟานก็เจ็บ
โอ้นี่มาก็ไม่ค่อยได้เห็นเลยนะตอนแรกผมยังนึกว่าอยู่บีจีอยู่นะไปอยู่ท่าเรือเหรอ
ครับมันพ่ออาจจะได้ยินชื่อซ้ำกันว่ามี 3อิราฟานเลย
เออ ไม่อยู่กับทีม
ฟานดี้มันมี3 ฟานดี้
เออ มาอยู่ท่าเรือแทบจะไม่ค่อยได้ลงเลยมั้ง
ลงพ่อเพราะว่าบอลผ่านเลยไงพ่อ
ลงเหรอ โอ้
ผ่านไปเลย <laughs> ไม่ต้องสกัด
<laughs> ทำไมเออตายเลยเออ
ฟอร์ม เอาจริงๆนะถ้าดูท่าเรือคือแบบบางเกมดีคือดีถ้าบาง
ดีใจหายใช่ไหม
ดีใจหายแต่ว่าคือถ้ามันออกย้วยๆนี่มันก็มีปัญหา
ก็ย้วยใจหาย
ก็ย้วยใจหายนะครับแต่ยังมีตัวค้ำอยู่นะครับเพราะว่าจริงๆริมเส้นเขาดีนะแต่มองทั้งซ้ายทั้งขวาแต่ว่าบางทีมันไปแล้วมันไม่ได้ประตูฮะ
อ่า อ่า อืม ผมชอบแบ็คอะแบ็คขวา
อาสนาวี
ใช่เล่นดุดันถึงเนื้อถึงตัวเร็ว
ครับ อืม
passion vision ดีเป็นนักบอลมืออาชีพจริงๆนะครับถือว่าโอเคเลยนะ
ครับ จริงๆฟอร์มหลายๆคนก็ดีนะพอเควินอย่างเงี้ยก็เป็น top assist ครับก็ดีฮะ
เควินก็ดีนะซ้ายนะ ก็ดีเออ
แล้วก็ยังมีฟานปรูโตส นะครับรวมไปถึงสุพนันบุรีรัตน์ก็ฟอร์มใช้ได้
อันนี้ก็ถือว่าแต่บางทีก็สลับกันดันขึ้นสูงอ่ะ
ครับมันทับกันเพราะ
มันทับกันก็ต้องบางทีดันสุพนันขึ้นสูงไปเลย
ครับ
นะครับ
นะครับส่วนกองหน้าผมว่าทำประตูได้ก็จริงนะครับแต่ว่า
เป็นไงอ่ะ
ไม่คมมาพอ10 ทีได้1นะฮะแต่ก็ยิงได้ทุกครั้งนะ
เอาเหรอ เอ้ยเอาเหรอ
จะว่าเขาก็ไม่ได้
ถ้ายิงได้นี่ไปว่าอะไรอ่ะ
อุยมันพลาด
แต่ถ้าไปดูเนื้อใน
ครับ
เขาเรียกว่าโอกาสเยอะ6-7 ครั้งไม่ได้3ลูกกลายเป็นว่าได้ลูกเดียว
ใช่เพราะ
อันนี้เขาเรียกว่าเสียของ
ใช่ฮะดุมบูย่า
นะฮะ โอ้โหดูมูจะเอ๊ะแต่ก่อนหน้านะไปอยู่ทีมอื่นดีนะ
บุรีรัมย์ฮะ
แต่พอมาอยู่
ก็ยิงได้
แต่พอมาอยู่นี่มันหลายๆคนมาอยู่ท่าเรือทำไมมันดับเกือบหมดนะแต่ถ้ายิงบ่อยๆอย่างนี้ก็ถือว่ายังโอเคอยู่นะ
ครับ อ่ะ
ยังมีความมั่นใจอยู่
ก็รอดูนี่คือความหวังสูงสุดแล้ว
ครับ
แล้วก็จะมีบาลอสทาเดลี่แล้วก็เอ็มลาปา
อ๋อ เอ๊ะทาเดลี่ก็ ดูก่อนหน้าไปอยู่ทีมอื่นดีนะ
ครับ
โดยเฉพาะการสนับสนุนเกมลุกนะการสอดขึ้นมายิงแต่พออยู่ท่าเรือทำไมมันหาย
ช่วงนี้ค่อนข้างที่จะงงกันนิดหนึ่งพ่อฮะ
อืม ต้องทานยาเยอะหน่อย
โดยเฉพาะแฟนบอลจะงงนิดหน่อย
ต้องทานยาเยอะนิดหนึ่งนะครับ
นะครับอ่ะอันนี้คือการท่าเรือนะ
ครับ
เจอกับทางด้านของชุนบุกฮุนไดมอเตอร์เนี่ยตัวเจ๋งๆเยอะนะครับ
อืม
มีตัวต่างชาติเดี๋ยวผมดูชื่อนิดนึงเพราะเขาเพิ่งเปลี่ยนใหม่หมดเลยนะทุกคนฮะ
เนี่ยมันซีซั่นมันเปลี่ยนไง
นานาบัวเต็งพ่อ
บัวนานาบัวเต็ง
ใช่ถ้าเป็นธนิยะบัวเต็งจะอยู่แถวสุขุมวิท
อ่า เออ เออใช่ใช่
<laughs> อันนี้เป็นนานาพ่อ
อ๋อเหรอนานานี่ไปบ่อย
ครับเตียโกโอโบโรจากบราซิลโอโรโบ
อ๋อ
มาคัสวินิซิอุส
วินเอ้ยวินชีอุส
ไม่มี คนละวินิซิอุสกันว่า
อ่า
<laughs> ตอนแรกอ่านก็งงมี
เออ
เอนันเดสโรดิเกสด้วย
โอ้อันนี้ถ้าออกทางอเมริกาใต้พวกเนี้ย
ครับคือมาจากอเมริกาใต้หมดนะครับ
นะ อ่า
แล้วก็ผลงานโหผลงานดูไม่ได้เพราะมันตั้งแต่เดือนธันวาแล้วพอ
โอ้นี่มันโละหมดแล้วนะเวลานี้เนี่ยเขายกเครื่องทีมใหม่หมด
ลบหมดแล้ว ครับ
นะฮะ
แล้วก็ทีมช่องทีมชาติมีอยู่4ตัวพ่อ
ไอ้ยามีทีมชาติสี่ตัว
4 ตัว เกาหลีใต้4 ตัว
โอ้โหตายแล้วตายตายตาย
นะครับ ก็ติดมาอาจจะยังไม่ได้เยอะมากแต่ว่าเยอะพอน่ากลัว14นัด
อืม โอ้โห
12นัดอะไรเงี้ย
ก็ถือว่าโอเคก็10กว่านัดขึ้นไปถือว่าโอเค
2ทัวร์นาเมนต์อยู่นะครับ
ก็ถือว่ายังใช้ได้สองทัวร์นาเมนต์ใช่ถูกต้อง
ครับนะฮะอ่ะอันนี้ก็เป็นทีมที่ จะเจอกับการท่าเรือ
มาเยือนท่าเรือ
เมื่อกี้ที่บอกไปขอเสริมนิดนึงนานาโบเต็งเนี่ยพ่อฮะเคยเล่นแมนซิตี้นะพ่อ
ฮะ
ใช่ในรุ่นU23
หออยู่23นะ
ใช่ครับทีมสำรองอ่ะแต่
อืมอันนี้ท่าเรือท่าเรือเป็นเจ้าภาพเป็นเจ้าบ้าน
ครับท่าเรือเล่นเจ้าบ้านพ่อนะครับ
โอ้น่าสนใจนะ
ครับอ่ะ
อืม
ไปต่อนะครับไปต่อเมืองทองเจอกับไลออนซิตี้เซลเลอร์ครับพ่อฮะ
เอออันเนี้ยได้เสีย
อันเนี้ยสูสี
ได้เสียเขาเรียกว่าได้เสียเลยแหละนะฮะพอไลออนซิตี้เซลเลอร์ถ้าเล่นในบ้านเหนียวแน่น
ครับ ครับ
ถ้านอกบ้านนี่ก็ถือว่าโอเคไหมก็โอเคในระดับหนึ่งนะ
ครับ
คราวนี้มาในหรือนอกบ้านเนี่ย
บ้านเมืองทองพ่อ
โอ้บ้านเมืองทองแล้วฟอร์มเมืองทองกำลังดี
ครับ
มาดูกันหน่อยสิเป็นยังไง
คือต้องบอกอย่างนี้ครับว่าเมืองทองเนี่ยล่าสุดเลยถ้าดูสถิติผมพยายามให้ข้อมูลนะเพราะว่าบางคนเนี่ยมันหาดูยากนะพ่อบอลไทยอ่ะมันก็ต้องแจ้งสถิตินิดนึง
ใช่ใช่ ใช่ ก็ต้องเข้าใจเข้าใจ
มันดูได้ทางออนไลน์ อย่างเดียวแต่ว่าปีหน้าเหมือนจะมีข่าวดี
อืม น่าจะเลยแหละน่าจะ
น่าจะมีข่าวดีจะดูได้ง่ายขึ้น
อ๋อเหรอ
นะครับคือไปดูบนเขานะ
เออนะไม่งั้นก็แอบดูในป่า ในป่าเพราะเขาแล้วก็ดูในป่าไง
<laughs> หยอกเล่นว่าทุกวันนี้หาดูยากจริง
เออ ยาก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 
นะฮะ อ่ะเมืองทองนะครับชนะ4นัดรวดเลยพ่อครับ
สี่นัดรวด
ฟอร์มสุดยอดมาก
อืม
นะครับและโดยเฉพาะเกมเจอกับเชียงรายล่าสุดพ่อฮะชนะ 2-1
อ๋อนาทีที่90บวกนะ
คือ90นาทีคือไปกินก๋วยเตี๋ยวกันอยู่พ่อแล้วพอ 90บวก1ปุ๊บเริ่มเล่น
อืม ชามหกอะ
ชาโม
ปังอะไรโอ้โห
เพิ่งมาเล่นว่าแล้วสุดท้ายเป็นตำนานลิเวอร์พูลครับพ่อฮะอาลีซิโซโก้
เออ อ๋อ
เข้ามาหม่งแบบจ่อๆชนิดที่ว่าอันนี้พูดกันขำๆนะพ่อรอบข้างเหมือนกลับบ้านไปแล้วพ่อ
เออ
ยืนอยู่คนเดียวหม่งเข้า
ก็ถือเป็นความโชคร้ายของเชียงราย
ครับ
แล้วก็ถือว่าเป็นวินาทีทองนะฮะ Fergie time
ครับ
นะฮะในส่วนของเมืองทองจีโน่ time
จีโน่ time
เมืองทองนะครับ
ใช่ฮะแต่ว่าแตงฟังจีโน่เขาสัมภาษณ์เขา passion โค้ชอิตาลีเยอะเหมือนกันนะพ่อเขาบอกว่าโอ้โหไม่เคยเจอบอลอะไรแบบนี้เขาบอกว่า
อ่า ที่อุดอย่างเดียวอ่ะ
<laughs> ใช่ใช่อุดอย่างเดียวเขาบอกว่าอุดอย่างเดียวเลย
เห็นผมก็ อ่านข่าวมันไปคือมันก็ฟุตบอลมีแท็กติกหลากหลายอ่ะ
ครับ
คนผมว่าน่าชื่นชมผู้ต่อสู้ด้วยซ้ำไปว่าเขารู้ประเมินสถานการณ์ของตัวเองว่าต้องเล่นแบบไหนอย่างไร
โหเชียงรายก็ต้องประมาณนั้นแหละพ่อ
เขาก็ต้องประเมินสถานการณ์ไหนเขาวิเคราะห์ถูกแล้วมาเล่นแบบนั้นนะแต่โค้ชก็มีหน้าที่บ่น
ฮะ ครับ
คู่ต่อสู้ก็ต้องทำไมไม่เปิดล่ะนะแต่ถ้าคุณไปอยู่เมืองทองสมมติว่าไปเจอทีมระดับใหญ่ๆ
อืม อุดเหมือนกัน
คุณจะไปแลกเขาไหมอย่างเงี้ยมันก็เป็นธรรมชาติอันนี้ก็สามารถบ่นได้ก็เป็นเขาเรียกว่า ทศนิยมไม่มีวันจด
ครับ
ก็ทุกคนมีโอกาสพูดได้เช่นกันนะครับ
อืมนะฮะจีโน่เขาบอกว่าเด็กไทยจริงๆแล้วเนี่ยเขามาปั้นเขาจริงๆเขาปั้นเด็กเยอะนะพ่อครับเขาพยายามให้โอกาสอย่าง
อืม
พวกคคนัก ปรเมศนะครับหรือว่าพิชาไม่เด็กแล้วนะฮะแต่ว่าโอเคแหละถ้าใครอยู่ในช่วงวัยรุ่นอย่างน้องฮามันเงี้ย
อืม
ก็ลงมาเขาบอกว่าเฮ้ยเด็กเมืองทองดี
ฮามันนี่ก็เด็กโตโยต้า12 ปี
อ๋ออ๋อเด็กโจต้าใช่ไหมพ่อฮะ
นะฮะมีเพื่อนของเขาเพิ่งลงไปยิงประตูได้คราวที่แล้วนะเมื่อเล่นยิงประตูไม่ได้ลงไปครึ่งหลังดาวรุ่งนะครับ
ครับ ครับครับแล้วก็มีเอมิลโรบักเนี่ยอันนี้มันเล่นอยู่กับสลาตันเลยนะพ่อภาพมันออกมาเนี่ยแล้วไม่รู้ว่าก็เนี่ยพี่เป้ไปคุยกับใครมาเอามาเฉยเลยไอ้โรบัก
เหรอ โอ้แบบว่าคนประสานงานดี
คือแต่เขามีปัญหาเรื่องซึมเศร้าตอนนั้นนะที่อยู่ใช่มันก็เลยแบบเหมือนโดนคนเหยียดเยอะพ่อ
อ๋อเหรอ อ่า
ก็เลยไม่อยากอยู่ที่ที่มีคนว่าเขา
อ๋อ อ๋อก็อันนี้ก็เป็นปัญหาสภาพจิตใจของนักเตะ
ในยุโรปเยอะ
ในยุโรปค่อนข้างเยอะเมืองไทยก็มีแต่เมืองไทยไม่ถือไง
โอโรบักไปเที่ยวแล้วล่าสุดพ่อ
เออ คือเมืองไทยเป็นเรื่องธรรมดาคือพูดกันมันของเราไม่ได้ถือสาแต่ในยุโรปเนี่ยอะไรมันไม่ได้
<laughs> ครับ ครับ มันแรงมันแรง
นะมันแรงมันแรงของบ้านเรานี่ก็ถือว่าเป็นเรื่องขำๆ
ครับ
นะครับ
นะครับก็ล่าสุดนะฮะก็ถือว่าฟอร์มยอดเยี่ยมมากที่ทำทีมมา
ก็ถือโอเคนะครับ
ครับแต่เจอกับ Lion City Sailor เนี่ยตอนนี้อยู่จ่าฝูงพ่อครับไม่รู้เล่นกับใครบ้างมีอยู่9ทีมเนี่ยพ่อ
นั่นน่ะสิมันเขาวนกันแบบไหนไม่รู้9ทีม
เล่นไป21เกมแล้วด้วย
เออแต่ฟอร์มก็ต้องยอมรับนะ
ครับ
อย่านึกว่ากินง่ายๆนะ
ไม่ง่ายพ่อ
ใครเจอก็เคี้ยวยากตลอดนะ
กองหน้ายิงเกือบ20ลูกอะพ่อ
นั่นน่ะสิ
แล้วไม่ได้
ผมดูก็เคยผมดูเขาถ่ายทอดด้วยนะ
ครับ
แต่ดูว่า ทรงบอลเนี่ยต้องยอมรับเหมือนไม่ดีแต่ดี
ดีใช่ไหมพ่อฮะ
เหมือนไม่ดีแต่ดีคือแบบ
ครับ
ครองบอลคือถ้าไม่ได้ก็ครองบอลเหนียวแน่นแล้วก็เล่นช้าเล่นเร็วสลับคือแบบเป็นทีมที่แบบเอาเงี้ย
ครับ
ผู้เล่นมีส่วนใหญ่เนี่ยจะมีประสบการณ์
ครับ
เล่นสามารถดึงช้าดึงเร็วได้นะครับ
นะฮะคือผมว่าศักยภาพเนี่ยยอดเยี่ยมอยู่แล้วแล้วจะบอกว่าเขาเจอกับทีมจากไทยมาเนี่ยนะครับน่าจะเป็นการท่าเรือด้วยมั้งบุรีรัมย์ด้วยนะครับเคยเจอบุรีรัมย์นะครับก็เสมอมา
ครับ ครับ
0-0 นะฮะคือผลงานค่อนข้างดีแล้วก็
เจอทีมไทยผลงานรู้สึกเขาท่านะ
ใช่ครับคือก่อนหน้านั้นเดี๋ยวผมพยายามไล่เลียงอยู่นะฮะแล้วก็ ถ้าเล่นในลีกส่วนมากสกอร์จะขาด 4-1 6-0
โอ้
นะครับยิงเยอะมากนะครับเป็นทีมที่ยิงมากที่สุดถึง73ลูก
ยิงกระจายเลยนะ โอ้โหยิงอะอะไร
เสียประตูน้อยที่สุดด้วย
ยิงอะไรกันนี่
ครับ
ไอ้นี่คงเดี๋ยวต้องมีดาวซันโวทำสถิติยิง40ลูกก่อนเนี่ย
เจอกับทางด้านของการท่าเรือเคยชนะมา 3-1 นะครับ
ชนะการท่าเรือ
3-1 ชนะการท่าเรือมา 3-1 โอ้ถือว่ายอดเยี่ยมอยู่
อืม ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะ
ไม่ธรรมดา
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นเกมนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่าเจอเมืองทองมันก็ใกล้เคียงกันเหมือนกัน
ก็แต่บริบทคนละแตกต่างกัน
ครับ
ช่วงเมืองทองกำลังฟอร์มดี นะแต่ถามว่าทีมคู่ต่อสู้ก็ถามว่าฟอร์มดีไหมมาเยือนเขาก็เล่นรู้จักวิธีการเล่น
ครับ
นะฮะโดยเฉพาะการเล่นฟุตบอลที่แบบดึงช้าๆเนิบๆแล้วคอยจังหวะโต้เขาก็ทำได้ดีนะหลากหลายครั้ง นะครับผมดูเกมคู่นี้ใกล้เคียงกันนะใกล้เคียงกัน
ครับเอาละครับตอนนี้ครับพ่อฮะต้องฟันธงเลยพ่อฮะทีมจากไทยใน ACL2 ครับจะมีผลการแข่งขันแบบไหนครับคู่แรกนะพ่อฮะท่าเรือเจอชุนบุกฮุนไดมอเตอร์ครับพ่อ
คาบ้าน
คาบ้าน
ผมว่าท่าเรือคาบ้าน
ชุนบุกโอ้โหโปเยโปเยโหดเลย
ครับผมว่าคาบ้านคาบ้าน
อ่ะนะครับขณะที่เมืองทองเจอไลออนซิตี้เซเลอร์ครับ
ดีใจทั้งบ้าน
โอ้โหแตกต่างกัน
แตกต่างกันนะสองสนามแตกต่างกัน
ครับก็เอาเป็นว่าเห็นด้วยกับพ่อนะครับเพราะว่าฟอร์มมันชัดมากเลยช่วงนี้แต่ฟุตบอลอะไรก็เกิดขึ้นได้เป็นกำลังใจให้ทีมจากไทยทุกทีม
อ่าครับ ครับ ถูกต้อง
นะครับอ่ะสำหรับวันนี้ถ้าหากว่าชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดทุกคลิปความเคลื่อนไหววันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ